โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้ก็จะพามาดูสิ่งที่จะมาแน่ๆหลังเกมอัปเดตวันนี้นะครับผม อัปเดตแล้วมีอะไรมาใหม่บ้าง ไอคอนฟรีไหม เอโต้ไหมนะครับผม อะไรมาบ้างนะฮะ มา อันดับแรกนะครับผม ดูหน้า New Year Campaign ก็ยังอยู่นะ ยังอยู่ ยังอยู่ อันนี้ ไอ โมเมนต์ ดูไปครับ Special Agent นะครับผม ก็นะ ก็ตามนี้แหละ ล็อกอินก็ยังอยู่นะนะฮะ ล็อกอินก็ยังอยู่ยาวๆนะครับผม อันนี้ หนึ่งพัน ทอง เอ้ย หนึ่งพัน eFootball Point นะฮะ โอเค Agent ซีรีส์อาทิตย์นี้นะครับผม เป็นของบาร์เซโลนานะฮะ นี่ตามนี้เลยนะครับผม ปูโย เอโต้ แล้วก็ชาบีนะฮะ โอเค โอเค แล้วก็ welcome เอโต้นะครับผม ไอคอนใหม่นะฮะ Iconic Moment อ่า เวอร์ชันใหม่นะครับผม คนใหม่นะสำหรับวันนี้นะ วันนี้บาซ่า อาทิตย์หน้าลิเวอร์พูลนะฮะ อันนี้ Superstar Challenge นะฮะ Superstar Challenge เนี่ย รอบแรก ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด รอบสองวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนหนึ่ง ก็คือน่าจะเป็นวันวันจันทร์ป่ะวะ สามสิบเอ็ดวันจันทร์ป่ะนะฮะ โอเค อันนี้ อีเวนต์ทัวร์คูณสองนะฮะ อีเวนต์ทัวร์คูณสองก็เริ่มตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะครับผม ยาวๆจนจนถึงที่เจ็ดเลยนะฮะ myclub coins sale นี่แหละมาวันนี้นะครับผม eFootball ไม่ใช่ eFootball ดิ myclub coins ถูกแล้ว myclub coins นะครับผม ลดราคา แต่ราคาไหนบ้างไม่รู้ต้องรอดูในเกมนะฮะ โอเค นะฮะสำหรับวันนี้นะฮะ Player of the Week นะครับผม Player of the Week ของวันนี้ก็รามอสว่ะ ผมว่าแล้วต้องเป็นรามอสนี่คนไม่ชอบ ชอบแบบแบบอย่างเงี้ยนะฮะ มามีใครกันบ้างสำหรับ Player of the Week นะครับผม บอลดำทั้งหมดนะฮะ มีคิมมิกไอ้เดาถูกเว้ย คิมมิกถูก รามอสถูก ฟานไดเนี่ยคิดไม่ถึงเลย <laughs> นะมีคิมมิก มีรามอสนะครับผม ฟานไดนะ คาราสโก้ว่ะ คาราสโก้ว่ะ ซีเยกเนี่ยถูกนะ เฮ้ย ถูกวะ เออ เอามาอยู่นะ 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 นะฮะ โอเค ไดบี้นะครับผม เดบี้ ไม่ถูก แต่ก็ไม่ถูก ไม่ถูก เฮ้ย โอลิเวร่าเหรอ โอลิเวร่า เหมือนจดไว้นะ แต่ไม่รู้เอามาหรือเปล่านะ นะจำไม่ได้ ดูโพยแป๊บ เฮ้ย มี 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 นะครับผม โอลิเวร่า มีฮะ มี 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 อันนี้ไม่มี ไม่มี นะครับผมนี่ไงนี่ไงฮาวางอุยโจที่ผมว่าเรตติ้งสิบนะครับผมคนที่เรตติ้งสิบนี่มาแน่นอนไม่เคยพลาดเลยนะแต่ผู้รักษาประตูเนี่ยเรเดสมาไม่มาว่ะนะเรเดสมาไม่มาที่เราถูกก็มีคนนี้นะฮาวางอุยโจนะครับผมฮาวางอุยโจ แล้วก็ เอ่อ โอลิเวร่าสอง สองและ สองและ สี่แยกสาม รามอสสี่แล้วก็คิมบิกห้าคนเอออยู่ประมาณนี้นะ ไม่เคยเดาถูกมากกว่านี้เลยนะผมประมาณห้าคนนะโอเคสำหรับ Player Week นะครับผมชุดนี้ก็คิมมิกน่าจะโหดนะผมว่า น่าจะเก้าเก้านะ <laughs> คิมมิกน่าจะเก้าเก้านะรามอสนะครับผม โอเคคาราสโกซิเยกนะฮะต้องดูอีกทีว่าเวลตันกันเท่าไหร่นะครับผมนี่คนนี้ ฮาวังอุยโจนะ ฮาวังอุยโจต้องมาแล้วว่ะต้องได้ลองว่ะนะอนาคตไกลอยู่นะผมว่าหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ มานะครับผมต่อไป ตำนานวันนี้นะครับผมบล็อกดอนเนี่ยจากที่เคยมาวันจันทร์เนี่ยมาเป็นวันพฤหัสหมดเลยนะครับผม ทุกอย่างพฤหัสหมดเลยนะฮะนี่ยี่สิบเจ็ดนะครับผมทุกอย่างมาวันพฤหัสหมดเลย ก็เปิดกันยาวๆนะครับ ชุดนี้ก็มีใครบ้างอะ เดนิสลอลุงเบิร์กบาติสตูตาก็ก็ตำนานเดิมนะนะมีตำนานใหม่ช่วงนี้มีแต่ไอคอนใหม่นะฮะโอเค บาติสบาติส นะฮะ โอเค Iconic Moment ของวันนี้นี่ครับผมนะฮะ Iconic Moment ของวันนี้ เอฟ ซี บาร์เซโลนาก็แน่นอนนะครับผมเอโต้ ชาบีแล้วก็ปูโย นะฮะชาบีแล้วก็ปูโย แล้วก็ไอคอนฟรีนะครับผมมีใครให้ลุ้นบ้างนะฮะนี่แหละตัวฟรีนะครับผม Iconic Moment Worldwide Club นะตัวฟรีส่วนใหญ่เป็นเวอร์ชันเก่านะฮะนักเตะส่วนใหญ่เป็นเวอร์ชันเก่าไม่ได้มาทุกคนนะฮะยี่สิบเจ็ดถึงวันที่สามเลยโอ้โห ได้หลายเดือนอยู่นะ ได้หลายเดือนอยู่นะนะฮะมายี่สิบคนนะครับผม นะไอคอนยี่สิบคน มีเบคเคนบาวเออร์ คาซิยาสเบคแฮมเวอร์ชันมาดริดว่ะโอ้โหไม่ ไม่นะมีแล้ว <laughs> มีแล้วนะครับผมคาซิยาสมีแล้วเบคเคนมีแล้วคาซิยาสมีแล้ว เบคแฮมมีแล้ว บัตฟาบาสเทนเวอร์ชันนี้มีแล้วเวอร์ชันนี้น่าจะโหดสุดแล้วมั้งใช่ปะฟาบาสเทนเนี่ยเบอร์เคมเนี่ย เบอร์เคม มีเลยนะ อินเนสตา เวอร์ชันนี้ ไม่แน่ใจ เวอร์ชันนี้ไม่แน่ใจ หรือว่ามีปะ เวอร์ชันนี้หรือว่ามีไม่แน่ใจห้าสิบห้าสิบนะครับผมห้าสิบห้าสิบกุลิตมีแล้วเอ๊ะ มีแล้วมั้งแต่อาจอาจจะไม่ใช่เวอร์ชันนี้ตัตติเนี่ย ตัตติโอ้โหไม่แน่ใจว่ะโรมาผมไม่ค่อยได้เปิดด้วย แอนดี้โคยังไม่มี โอ้จำไม่ได้ว่ะ มีหรือเปล่าวะ ดิโค จำไม่ได้เดโก้ เดโก้จำไม่ได้ ฟอรัน ฟอรันเหรอ เวอร์ชันนี้เหรอจำไม่ได้อีกแล้วอะ จำไม่ได้ลุงเบิร์กน่าจะยังเออเบน่าจะยัง นะฮะ นากา นากาตะ นากาตะเนี่ยยังแน่นอน นะปิเรส ซาราซู โอโนะเฮ้ยยังเยอะนะแต่ มันไม่ใช่ตัวแบบจิตจัดเท่าไหร่นะ นะ ในนี้ในนี้ถ้าแบบ ถ้าแบบยังไม่มีใครเลยก็ต้องเป็นฟาบัสเทนน่ะ อันนี้ถ้าถ้าถ้าตีเป็นคุ้มนะ ถ้าตีเป็นคุ้มตีเป็นโหตีเป็นแบบใช้งานได้จริงอ่ะฟาบัสเทน หนึ่ง เบคเคนบาวเออร์สอง คาสยาสเนี่ยไม่เท่าไหร่เบคแฮมเนี่ย ตรงนี้เนี่ยอาจจะเวอร์ชันนี้มันไม่ได้โหดมากนะเวอร์ชันมาดริดเนี่ยนะไม่ได้โหดมากเท่าเวอร์ชันแมนยูนะนะถ้าใช้งานได้จริงก็เบคเคนบาวเออร์ที่สารพัดประโยชน์ ฟาบัสเทนที่ยิงโคตรคมนะอินิสต้ากองกลางกุลลิต นะครับผมตอตติที่ใช้ไม่เป็นไม่เท่าไหร่หน้าต่ำไม่ค่อยชอบฟอรันโหดนะฮะโอเคที่เหลือก็อยู่ที่ความชอบแล้วแหละ นะฮะโอเคประมาณนี้นะครับผม สำหรับตำนานฟรี นะฮะตำนานฟรีเอ้ยไม่ใช่ตำนานดิไอคอนนะครับผม Iconic Moment นะฮะแล้วก็ Matchday นะครับผม Matchday ก็มาพรุ่งนี้นะฮะสองร้อยเทาแล้วก็สี่ร้อย eFootball Point นะฮะ Matchday โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับสิ่งที่จะมาแน่ๆหลังเกมอัปเดตนะฮะก็ ก็ ฟีเจอร์มามาเต็มตำนานไอคอนไอคอนฟรีมาหมดนะครับผม myclub coins เซวิต่างหากโอ้โห แม่งเอื้ออำนวยมากอ่ะคือทำลดราคาเพื่อมาเปิดเอโต้อ่ะคนไม่ไม่ฉลาดนะครับผม โอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.